ใช่ไหม
โอ้ย
เฉียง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 มันต้องเฉียงมันต้องเฉียง
แล้วถ้ามีคนเห็นภาพนี้
ใช่จำได้มันต้องเฉียงเรื่อยๆความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่
อยู่ที่นี่แหละ กูจะบ้า เฮ้ยเฮียเฮียเฮียนั่นไง นั่นไง นั่นไงอ่ามันขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว เออคันได้อยู่
มันก็เลยขึ้นมาข้างบนแล้วมันขึ้นไม่ได้หรอก
อ่ารถกูพังรถกูพัง แป๊บนึงแป๊บนึงนึงเยี่ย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  มันก็สเปรย์ช่ำเลย Who's you guarantee?
งั้นเดี๋ยวไปเอารถลงไปเอา buggy แป๊บนึง วัดดวงแล้ววิ่งไปเอา buggy กัน
อยู่อืมมันอยู่เขาอีกอันนึง ก็คืออีพวกนั้นน่ะ ขึ้นมาข้างบนบนยอด
ใช่ไอ้ไอ้พวกคันแดงนั่นแหละ ไอ้พวกคันแดงเมื่อกี้แหละ น่าจะโดน
อุ้ยโอ้โหแล้วอยู่กลางวง
ใช่โดนหลัง
<laughs> โอเค
เลือกเลือกที่ดี เลือกที่ดีแต่
จบเกมนี้ก็คือตั้งศาลตายายกูข้างล่างได้เลยนะ
แต่ว่า
<laughs>
พี่ก็เจ้าที่อะ
เฝ้าเข่าแล้วอะ <laughs> อุ้ยวะ
โอ้โหแล้ววงเรากับวงมันแล้ววงเรากับวงมัน ก็จะรั่วที่อะไรเนี่ย
มันเสิร์ฟไงมันเสิร์ฟแบบเห็นเราพูดว่าโอ้โห ฟาร์มเมืองแรกแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยก็เลยเสิร์ฟให้เลยอะ มึงอยู่ตรงไหนวงอยู่ตรงนั้น <laughs> อ่ะกูให้วงไปเลย
คืออ่านวงขาด คืออ่านวงขาดเกินแต่ว่า โอเค ไอ้บ้านเนี้ยต้องเข้าวงแล้วรถตัดยางหมดแล้วรอเลย
Watch out!
คนเหี้ย ไอ้คนเหี้ยเลย เฮ้ยเฮ้ยอยู่เนี่ยอยู่อยู่ใกล้แล้ว
เฮ้ยเหี้ย
ใช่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 แล้ว
ไกลจัด โอ้โหวงโอ้โห
Watch out!
อยู่ตรงนี้
ไม่ต้องไปไหนแล้ว ปาไฟไป อุ้ยอ๋อมีคนกัน อุ้ยกินไก่ปะเนี่ย <laughs> กินไก่ปะเนี่ย <laughs>
คือวงโกงขนาดนี้
กูจะบ้า ดูวงเนี่ย อย่า
ฝั่งด้านใต้น่าจะชิดเนินเขาแล้วฝั่งเรา
Marked a location.
เหลือสามเหลือสามตัว
อุ้ย
Help!
ไอ้เหี้ยหลบไม่ได้ชิบหาย มันอยู่ฝั่งซ้าย เดี๋ยวค่อยๆถอยไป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  ใช่ถ้ามันชุบ
โอ้โหแต่อยู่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 
โอเคชุบได้
มันยังมีหลังอยู่
เราต้องเอากำลังพลไป หลังมันขึ้นได้เหรอ
ใช่ มีหลัง หลังขึ้นไม่ได้หลังขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
<clears throat> ต้องไต่ขึ้นปะเออ
ไม่หลังหลังต้องเรียบขอบเรียบขอบต้องวิ่งในขอบอย่างเดียว
<clears throat>
ว่าจะปิดหลังก่อน ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่เห็นหลังเลยวะ
เมื่อกี้หลังอยู่แถวเนี้ยสโมกสโมกขึ้นตรงนี้
Watch out!
อ๋อ
น่าอยู่ใต้ตีนแล้วน่า
เออ อ๋อนี่เห็นรถ เจอกันปะน่ะ
ยิงกันเอง ยิงกันเองยังน็อกอยู่แสดงว่าอยู่ด้านหน้าหมดเลยแสดงว่าอยู่ด้านหน้าหมดแล้วสามตัวไล่กันมา
อืมแสดงว่าไล่ไปข้างหน้าแล้ว
ใช่ หมดเหลือตัวเดียวโอเค
ว้าว ว้าย <laughs> อุ้ย แมตช์สำคัญ <laughs> เออ
Help!
อุ้ยเจ็บมาก ไอ้เหี้ย เจ็บมากแล้ว
แล้ว ไม่ไม่แล้วไหลอย่าบอกนะกูตกเขาตาย
อืม นั่นไง อย่าอย่าตะอย่าตายไม่งั้น
ชิบหายแล้วเสียงรัว
Help!
น็อกเจ็บเจ็บมาก
อุ้ยชิบหาย
หัวตัวไปแล้ว
ให้เราเราเราไหลลงไปดีกว่าวะแบบ หล่นลงไปดีกว่า ใช่ อุ้ยอืมไม่ทัน มันกำลังวิ่งลงไป
โดดยิงเลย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 โดดแล้วเลยเลย
อุ้ย
โอ้โห นิดเดียว
<laughs>
รับไม่ได้รับไม่ทันใช่ เสียดาย ที่เราเน้นบันเทิงอย่างเดียว เน้นบันเทิงอย่างเดียวเลยตอนนี้ไม่มีอย่างอื่นเลย